เอางี้ดีกว่า ตาละสามพันเงินสดเอ้ยเดี๋ยวกูกูดูวอลก่อน ขออนุญาตเลย กูเอาจริงด้วย
<laughs>
รอบนี้รอบนี้เอาเอาทั้งหมดที่กูมีอ่ะในวอลอ่ะ กูเอาจริงรอบนี้กูเอาจริงกูพูดเลยกูพูดจริงกูทำจริง
มีเท่าไหร่มีเท่าไหร่มีเท่าไหร่กูถามว่ามีเท่าไหร่
เนี่ยสามพันเอาไหมคำเดียว
สามพันไม่เอาพันเดียวพอพันเดียวโอนสด
อ่ะ ได้ ได้ครับผมห้ามบิดนะงั้นน่ะ
โอเคมาเลย วัดไวโอเลตกับกูปะล่ะ
ได้ได้อยู่แล้วครับ
กล้าวัดไหม
ได้อยู่แล้วครับ
ไม่กูถามว่ากล้าไหม
เอาทำไมจะไม่กล้าผมกล้าอยู่แล้วต้องพี่ขออ่ะตัวเดียวกันก็ได้ ตัวอะไรนะ
ไวโอเลตอะ
ตัวนี้ปะวะไวโอเลตอ่ะคนดู ไอ้เหี้ย
<laughs> อย่าหาอย่าหาจังไรใส่กูกูไม่ชอบ
เอาผมไว้ผมไม่ได้จากลายผมไม่ทำอยู่แล้วผมจะทำทำไมผมรู้
เอาดีๆเล่นหรือเปล่า
ได้ก็ตัวไวโอเลตก็มาดิ
ถ้าจบตานี้คือเดี๋ยวไปเล่นห้าห้าดีกว่าวะให้คนดูแบก
อะไรเนี่ยจ่ายจริงหรือตานี้จ่ายจริงครับ
เฮ้ยมึงมี skin ultimate เลยเหรอวะ
เอ้าทำไม
กูว่า rune มันโกงกันว่ะ
อ่ะโกงกันไม่เกี่ยวเลยอะไร skin ไม่เกี่ยวเลยต้องร้องอีกแล้วโอ้ยยังไม่ทันเริ่มร้องเลยอ่ะเอ้ย
ไม่มันมี มัน มันมีเรื่อง
เอ้ยแล้วพี่จะจ่ายผมจริงไหมเนี่ย
ไม่มันมีเรื่อง rune ด้วยกูลืมไปเกมเนี้ย มึงมี rune อะไรที่โกงกูหรือเปล่า
ไม่มีผมไม่ไม่ใช้รูเลยไม่รู้จักนี่เพิ่งสมัครรหัสใหม่
มึง รหัสใหม่พ่อมึงอะ
เพิ่งสมัครรหัสใหม่เอาพ่อมึงอะพี่
รหัสใหม่ รหัสใหม่เฮียอะไรอะ
อ้าว รหัสใหม่ครับเออเพิ่งสมัครรหัสใหม่อะไรร้องอะไรเนี่ยพี่
โอ้ไอเฮียกูว่าละคือทำไมมันยิงแรงๆมึง
ไม่เกี่ยวเลย
มึงเอาละไอดีใครมาเล่นก็ไม่รู้เนี่ยเนี่ย
ไอดีผมไอดีผมผมเพิ่งสมัครเลยเมื่อกี้ชื่อลิป้า
ลิปป้าหน้ามึงอะ
เอาหน้ามึงอะพี่อ่าฮ่าฮ่าได้ อันนั้นแน่ แน่ โดนกูใส่โดนกูใส่โดนอีหมวยนี่ใส่มาดิ อะไรอะไร ไหวป้าไหวป้าไหวป้าครับไหวป้าครับ
อันนี้เอาจริงจังโอนสดนะรามอันนี้กูพูดเลย
อันนี้ผมโอนสด ตอนนี้ผมจริง
เออมามามาเล่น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 แบบจริงจังเลย
เฮียไอ้เฮียรอบนี้เขาตึงว่ะรอบนี้มันมาตึงว่ะมึงดูดิมันไม่ให้นี่เลยเอ้ยยายาโบยาโบกูเดินไม่ได้กูเดินไม่ติดไอ้กูเดินไม่ติดอันนั้นนั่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 นเจี๊ย กลัวแล้วนะกลัวแล้วนะ วันเกงกูดิ วันกลัวกู เวลากูเอาจริงวันกลัวกู วันกลัวกู ทำไรอ่ะทำไรอยู่หลังป้อมมาเปล่า มีอะไรในกอไผ่หรือเปล่าครับเนี่ย เอ้ย
เอาแล้วตัวกูเป็นอะไรเนี่ยเอา
ไม่ต้องงงครับไม่ต้องงงนะตายนะตายนะแบบนี้ตายนะ โคตรสเต็ปนักแข่งอะ แสดงว่าเมื่อสามปีก่อนฝีมือกูก็ยังไม่ไม่ไม่หายไปนี่หว่าก็ยังพอเคาะสนิมได้อยู่
โอเคเฮ้ยมึงก็อย่าอย่าเล่นยิงป้อมบ่อยติล่า
ได้ครับผม ขออนุญาตตัดตอด
เป็น เป็นเฮียอะไรยิงแต่ป้อมนะฮะ
เอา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 แล้วรอบนี้พี่บอกเอาจริง
ก็เอาจริงมึงจะวัดสิบคิวไม่ใช่หรอ
ใช่ครับผมติดคิวไงก็ยังไม่จบเอ็นไงผมยังไม่เอ็นไง
เออ สิบคิว ไอ้ถ้าเอ็นไม่จ่ายตังค์แค่นั้นน่ะโอเคปะ
ครับผมก็ถ้าไม่สิบคิวอ่ะก็ได้ แบบของอะไรพอๆกันอ่ะแล้วใส่กันไปเลยอ่ะพี่กับผมเอาไหมล่ะ
ชิทำไมมันแรงจังวะไอ้สัตว์
อืม
มันรูนเยอะเก้าสิบอ่ะพี่เออพี่ว่าอยู่
อยู่รุ่นอะไรครับเออไอ้เหี้ยลาดใหม่เพิ่งสมัครเลยอะไรรู้ไรเหมือนรู้นะ
พี่ก็ว่าอยู่มันยิงแรงผิดปกติ
โอ้รู้โคตรเยอะไอ้เหี้ยรู้โคตรเยอะ
ก็ว่าอยู่
พี่อย่าไปหาเชื่อมันมากเลยผมบอกแค่นี้แหละมันยังไม่ได้ครึ่งผมเลยฝีมือ
โอ้โหดูแม่ง
ตุยนะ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 แบบนี้ตุยนะ
ไอ้เหี้ยโคตรแรง
มันคอยแต่ให้พี่กับผมแตกหักกันอ่ะ
โอ้ไอ้เหี้ยสภาพ โอ้
เอาตายแล้วอ่ะเม็ดเดียวเองนะ
มันโกงอ่ะคนดูมันแรงอ่ะ
เอาแรงอีกแล้วไอ้เหี้ยดูอ่ะ
โอ้เล่นอย่างนี้ใครจะไปเล่นกับมึง
กูก็ยิงแบบปกติ เอาผมก็ยิงแบบปกติพี่ตายแล้วพี่ก็มาโทษผมเนี่ยของก็เท่าๆกันเงินก็เท่ากัน เออ ฝีมือกูอะ แบบทักษะการหลบลูกกิ้งลูกอะไรเงี้ยเนี่ยแบบเนี้ย
โอ้
เอ้า ตายแล้ว เชย
มึงใจเย็นดิ คนดูเดี๋ยวพี่
ไหนอ่ะไม่เห็นพี่ออกมาเลยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอันนั้นแน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิเฮียสามศูนย์ ถ้าพี่เล่นแบบนี้มัดรวมกันมาเลยก็ได้นะสักสิบหนึ่งอะไรเงี้ย เฮ้ยเยี่ยตายตายเฮ้ยตายตายตายจริงเฮ้ยทำไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนึกว่า skill หนีไอ้เหี้ย เฮ้ย
อะไรประมาทไง
เฮ้ยแม่ขึมไอ้เหี้ยขึมแม่
เล่นเล่นประมาทไงก็เล่นประมาทไง ก็
ขึมไม่ได้ได้ได้ตลอดได้ตลอดดูดิ โอ้เอาแต่ตอนเสืออ่ะดูดิไอ้เหี้ยโอ้นึกว่า skill หนี ไอ้เหี้ย เอายังไม่จบนะคะยังไม่จบนะ ไอ้เหี้ยอาวุธสุดท้ายกูให้พวกมึงเลือกมึงว่ามันต้องออกอะไรวะ ในเมื่อกูขอใช้สมองของพวกมึงหน่อย สมองโง่ๆอ่ะ เฮ้ยเอาเอาฟาร์มคลิปดิเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟาร์มคลิปมายิงอะไรกูอ่ะ เฮ้ยเอาเอาเฮ้ยไอ้เฮียโคตรขี้โกงอ่ะ
อะไร
เฮ้ยยิงคลิปอยู่ผมยิงคลิปอยู่พี่มายิงผมไหมเนี่ย
เอากูก็ยิงคีปไงมันไปโดนมึงเองเปล่า
โอ้โหโอ้โห พี่น่ารักจะบอกผมกินคลิปเหรอ ตลกแล้วตลกแล้ว
กูไปบอกตอนไหน
พี่โคตรแรงอ่ะ ขวานฟ้า ขวานฟ้ามันคืออันไหนวะ
ขวัญฟ้าหน้าดำเปล่า
เออไอ้เฮียมึงมึงปัญญาอ่อนปะเนี่ย มึงโกหกละ ขวานฟ้าไหนวะ อันเนี้ยเหรอ อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเอ้าก็มึงก็ฟาร์มคีปไปมึงจะเล่นตุ๋ยทำไมอะเออ
เอ้ ไม่ได้ตั้งใจครับไม่ได้ตั้งใจก็นึกว่าพี่เปิดผมมาเอาผมเอาเอาพี่ผมเอาพี่เอาพี่เอาผมครึ่งหลอดนะพี่เอาผมหายไปครึ่งหลอดพี่จะพูดอะไร
ไอ้เฮีย
พี่กะจะฆ่าผมอยู่แล้วเมื่อกี้
โหร้องจะฆ่า
ถ้าพี่ฆ่าได้พี่เอาผมตายไปแล้ว เออ
มาดิเอามาดิ
เฮ้ย
เชี่ยมึงก็มาดิกูพร้อมวัดเนี่ยมาดิ
ก็มาเด็ก เฮ้ยมันตึกตึกอ่ะเฮ้ยมึงหลอกให้กูออกจริงปะเนี่ยสมุดแม่มึงอ่ะไอ้เหี้ยสมุดเหี้ยอะไรเนี่ย ไม่มาช่วยกูจริงไหมวะ
กระจอกกระจอกไอ้กระจอก
เฮ้ย
กระจอก
เฮ้ยแล้วใครมันบอกสมุดแม่มึงไอ้เหี้ย
แหกหูฟังกู กระจอก
เฮ้ยไอ้เหี้ยได้ตัวตัวกูตัวเดียวแอคใหญ่เลย
จอกที่หายเยอะ
ดูดิ
กูแค่อยากลองเสี่ยงอะมาดิ มึงมา
พี่จะคุมยาไหมอ่ะ
อืม
เฮ้ยไอ้เหี้ย
กูไม่ต้องให้เก็บ
เฮ้ย เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรกูตายเฮ้ยไอ้เหี้ยเอาอีกแล้วโอ้ยเหี้ย
อืม ไป
เฮ้ยอย่าเพิ่งเอ็นนะครับอย่าเพิ่งเอ็นนะ
เอาก็ไม่ได้เอ็นก็ไม่ได้เอ็นก็มาดิมึงก็มาดิ
เฮ้ยกูตายได้ไงวะ
มาดิ โง่ไงเกาะเกิดโง่โง่ของมึงอ่ะมันช่วยให้มึงชนะกูไม่ได้หรอกนะ ก็มึงโง่ไง
เอ้ยเหี้ยมันไปออกอะไรอ่ะ
เฮ้ยสิบสิบสิบวินมันนานไปเปล่าวะตาหน้าใครถึงใครถึงห้าก่อนชนะดีป่ะ เออไอ้เหี้ยรอบเนี้ย
งั้นรอบไม่ไม่ไม่งั้นรอบนี้จ่ายจริงก่อนนะครับ
โอเคก็ได้ก็มาดิ
ถ้ารอบนี้ใครไม่ถึงสิบตัวก็คือไม่เอานะไม่นับนะคลิปมันจบป้อมก่อนไม่นับด้วย
ก็มึงก็ออกมาวัดสักทีดิวะมึงจะแอบทำไมอ่ะเออมึงมาดิ
ใครแอบเฮ้ยใครแอบเฮ้ยใครแอบอ่ะพูดมันมันพูดว่าแอบเออไม่เคยแอบนะ ไหนวะไอ้เหี้ย
มาดิมึงมา ออกมาดิ
ไอ้กูออกอยู่แล้วมึงไม่ต้องออกหรอกกูออกอยู่แล้ว
เนี่ย มึงมาดิ
แป๊บดิ
ไอ้แค่นี้
ไอ้เหี้ยมันพี่เหมือนเหมือนเหมือนรีบอ่ะ
ไอ้แค่นี้จะรอ
เหมือนรีบตายอ่ะ
จะรอแต่ตุ๋ยคนอื่นเขาไอ้ควายมาดิ มึงกล้าเปล่าวัดทึ่งซึ่งหน้าเนี่ยไอ้เหี้ยเก่งนักนะเก่งนักนะมาดิ
เฮ้ยแอดมินมึงแบนดิเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ยขวานฟ้าพ่อมึงกูหาเป็นสิบกว่ารอบแล้วไม่เจอเลยเนี่ยขวานฟ้ามึงเนี่ย
เก่งนักนะมึงออกมาสักทีดิวะไอ้เหี้ย มาดิ มา
มึงมาดิ มึงมา
ก็มา
อะไร มึงห้าวแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮียตบตากันกูแลกกับมันกูกับมันแลกกันคนละเม็ด เฮียมึงมาดิ
กูไม่ออกตามมึงอยู่แล้วกูอะถุงมือทานอสเนี่ยไอสัตว์มาดิ
ถุงมือโง่ๆ
มึงมา
เก่งอ่ะเหมือนมีถุงมือแล้วมันจะชนะกูอ่ะ มาดิเฮ้ยจะตายจะตายเฮ้ยเฮีย
ถุงมือทานอส
เฮ้ยวางไม่ติด
ถุงมือทานอส ถุงมือทานอส
เฮ้ยมันให้กูออกอะไรเนี่ยเคียวอะไรเนี่ยเอามาทำไมเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ได้ช่วยเลยครับน้อง
เจอกูเจอถุงมือทานอสมาดิ มา มึงมา
ไอ้อะไรเนี่ยคอมเมนต์อะไรเนี่ย พี่อะไรเนี่ยเต็มเลยเนี่ยพี่ออกหมัด ทานอสพี่โอเคครับ
<laughs> มึงมาเถอะ อุ๊ย
เฮ้ยสะกิดนิดนึงสะกิดนิดนึง
โอ้ โอ้ โอ้
สะกิดนิดนึงสะกิดนิดนึงไม่ต้องตกใจ
โอ้ โอ้โอ้โอ้
ไม่ต้องหือหาไม่ต้องมือหวาไม่ต้องตกใจน้อง ทักษะเนี้ยของการออกของทุกอย่างผมเรียน line up มาจากนั่นอ่ะใหม่ก่อนอ่ะ ขนาดสามปีที่แล้วกูยังไม่ลืม line up การออกของเลยมึงคิดดูเอาอ่ะ มาดิ
อุ๊ย
คนละเม็ดไปเลยมึงกับกูคนละเม็ดไปเลยเต่าเพื่อนเฮ้ยพี่ผมผมเล่นนะเพื่อน ออกมาดิพี่กับผมออกมาวัดกันเลย
ทำไมมึงยิงกูยิงมึงไม่เข้าเลยวะ
เอาทำดาทำไมอ่ะ โดนดิโดนธนูโดนธนูดืดเลียดพละกำลังสังหาร ออกมาดิครับ
ไม่มึงก็มาดิมึงมึงเดินมาเลยมาเดินมาเลยเดินมาเลยเนี่ย
เอ้ยไม่ออกมาวัดอ่ะ อยู่ในป้อมเนี่ยพี่เอาออกมาดิ
ก็ออกมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยโดนสโล มาดิ
อุ๊ย อุ๊ยเอ้าตายแล้วเหรอ
กูไม่ทัน เฮ้ยเฮียเคียวเฮียอะไรเนี่ยมึงให้กูออกเคียวอะไรเนี่ย
เอ้าตายแล้วเหรอ ตายแล้วเหรอสุนี
เฮียให้กูออกเคียวพ่อเคียวแม่มึงอะเคียวเฮียอะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้ยเฮียโอ้มันให้กูออกดูมันให้กูออกว่ะบวกสี่สิบพลังการโจมตีบวกสิบความเร็วโจมตีอะไรเนี่ย
มาดี
ก็มาดิไอ้เฮีย ก็มาดิงงงง งง
ไม่แปดแปดไงแปดแปดไงแปดแปดไงแปดแปดอยู่แล้ว
กูอ่อนให้ตาแรกเนี่ยแอคตันแอคใหญ่ดูดิ กูชนะเป็นสิบตอนหนึ่งรอบนี้ผมไม่อ่อนให้แล้วด้วย
มึงออกมา
กูว่าไม่ใช่กูว่าไม่ใช่อะไรไอ้ตอนแหลกกูแล้วอันเนี้ย
มา
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้กดไม่ทัน
มา มา
เอ้ยกดไม่ทันนะอันนี้เอ้ยวิสุดท้ายเหี้ย
<laughs> อีกวินเดียวอีกวินเดียวเว้ยพันหนึ่งเว้ยโอนสด โอนสด โอนสด
ขอยัดยัดเอ้ยงงกันหน้างงเป็นไก่ตาแตกดูกูยิงเข้าไปสองดอก
Let me take the shot.
เจ็บเด ซีจัดอะ ดูกูยิงซีจัดอะ เอ๊ะโกโกเกียร์ ทำไมทำไมเฮ้ยเนี่ยกูยิงธรรมดาก็พอไอ้เหี้ยอุ้ยเกือบตายกูเกือบตายซีจัด ไหวเปล่าพี่ไหวเปล่าคำเดียวเลย ไม่อ้างนะ กูยังถึกอะไอ้เหี้ยตัวกูยังถึกอะ
ไอ้เหี้ยตัดสินแล้วว่ะ อืม <laughs> มา
ไอ้เหี้ย โคตรโง่ไอ้เหี้ยเฮ้ยอะไรไม่นับเลยพี่ยังไม่ทันได้ยิงเลยอ่ะ
มามา โอน โอนโอนโอน โอน โอน โอนโอน
เอาไอ้เหี้ยโอ้ยังไม่ทันได้ยิงเลย
มันจบแล้ว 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 มันจบแล้วน้อง
กูยังไม่ทันได้ยิงเลยไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่ไม่ไม่มันจบแล้วมันจบแล้ว
ไม่เอาดิไม่เอาไม่เอางั้นไม่เอาน่ะ
ไม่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  ไอ้เหี้ย
โอวีสุดท้ายตัดสินขอไม่ขอไม่
เฮ้ย
ขอไม่ เอ้ยเอ้ยผมไม่มี skill หนีเมื่อกี้ เอาไม่ครับรี reset เลย reset เลยได้ไหม ล่ะ
I never miss a shot.
มา skill ตัดสินรอบนี้ตัดสินรอบชิง โอเคไหมพี่โอเคนะ โอเคนะพี่
ไม่ไม่ไม่มึงจ่ายมาเลยพันหนึ่งจบมันจบแล้ว
โอ้ยดูดิโอ้ ศัตรูดูชนะดูชนะศัตรูโดยที่แบบ ภูมิใจก็ทำภูมิใจก็ทำไปไม่เป็นไร
โอเคโอเคโอเค
อะไรอะไรกูบอกแล้ว กูบอกพวกมึงแล้ว
ไม่ไม่มันจบไปแล้วสิบวินหน้า
ไม่มึงฟังกูนะเว้ยถ้าเป็นกูกูเห็นศัตรูวิ่งวิ่งกลับบ้านกูเห็นด้านหลังของศัตรูกูจะไม่แทงมึงเคยเห็นนักดาบเขาไม่แทงหลังกันของพวกนี้ เวลาเขาใส่อ่ะเขาใส่กันหน้าชนหน้าฝาชนฝาเวลาตบตามันกับกูหนึ่งหนึ่งอ่ะเขาให้ตบตากันไม่ใช่ยิงตอนที่ศัตรูหันหลังให้
<laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมึงจบไปแล้ว มันถึกจัง
กูคอยเตือนพวกมึงอยู่ตลอดนะเว้ย
มันจบไปแล้วเฮ้ยมัน
บอกแล้วกูไม่นำความพ่ายแพ้มาให้พวกมึงอยู่แล้ว
มันจบไปแล้วเล่นตามใหม่
ถ้ากูทำแบบนั้นกูคงไม่ใช่สอนราม
มันจบไปแล้วไอ้เหี้ยมึงอะไรของมึงเนี่ย
เออจบเลยครับเออจบเลยสิบสิบนี่ไงสกอร์สิบสิบเท่ากันเลย เราเท่ากันละมาวิสุดท้ายตัดสินเอาไหม เอาไหม
ก็
วิสุดท้ายตัดสินพี่กับผม น่ะตัวสั่นเลย
I always find my mark.
ดิ ตัวสั่นหวั่นเกงอ่ะ พี่กำลังเกงในตัวผมผมเข้าใจ ไม่มีใครไหวกับผมสักคน
ไป <laughs> ไป ไป หุบปากแล้วก็แพ้ไปซะ ไป จ่าย จ่าย ฮัลโหล <laughs> ไอ้ลาม ไปไหนแล้วอ่ะ <laughs> มันไปไหนแล้ว ก็ดูมันไปไหนแล้ววะ